ใครบอกแกว่ามันไม่มีจริง
เนี่ยเกมนี้เนี่ยที่เราจะเล่นกันนะครับ อืม จะตกมา
เนี่ยก็มันมันออกไปพอพักไอ้ที่คนนั้นบอกว่าถ้า มันจุดธูป งวดนี้ไม่เข้าบ้าน
เอา เอา
แม่น้ำหนึ่ง
เอา
แต่แม่น้ำหนึ่งบอกงวดนี้หยุดงวดดีงวดหน้าเดี๋ยวเจอกัน
เอา อีกแล้ว
เออ
เอาตกตุกแต่แต่กระตุก
เออ
หมาคือชน
มันไม่รับให้แล้วก็มันไม่เนี่ย
อืมทีอืมอืม ใครจะตาย
อืม
ผมดูแล้วนะ คนนี้ยังไม่ตายแปลว่าต้องมาหักหลังคนนี้แล้วก็ล่วงไปเอ้ย
อันนี้ตังค์ไม่มีเติมโทรศัพท์ไม่ได้เติม
อันนี้ ยังแวบไปละ
เลยไปไหนไม่ได้ ไม่มีแล้ว อย่างน้อยก็
โอเค อืม
แกก็พอดีขายโน่นขายนี่ได้
คนไหนวะ คนนี้ปะ ลองเดาดู
นี่เป็นเพิ่มเป็นตัว
โอ้
โตกับหมด
โอ้ เออไม่ใช่ จิบหายละ เออ ก็ไม่วิ่งเลยเนาะเนี่ย มันนั่ง แฟนก็เดินมา นั่งอีกสวีท ใช่กันนั่นก็เห็นอืม มันก็นั่งโต๊ะหนึ่ง แล้วก็เศร้า แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายมาอีก ก็เนี่ย โกรธกัน มีที่นั่งโอ้ย
เก้าโมงสิบห้าแล้วลุงเอ้ย
เจออันนี้
ถ่ายคลิปเสร็จจะทำ
เออเออเออ
มันเขียนวันที่ไว้ให้แล้ว
อืม อืม อะไรวะนะ อะไรวะ อืม อืม คนนี้อาจจะไม่โดนนะเนี่ยคนนี้อาจจะไม่โดน คนนี้ก็ไม่โดน ไม่ดิคนนี้ก็ต้องโดนเพื่อแบบมันกิ้งกิ้งมามันตุ้มแล้วมันก็เปลี่ยน ฟิว โอ้ยว่าคนนี้มา อ้าว เออ จริงปะ เออ แต่ก็ไม่โดน มันก็สบิ อืม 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 เอาให้แต่เยี่ยมเยี่ยม พวกผู้หญิงต่อย ไม่พูดเฮียเลยเลย โอ้โหปลาซูก้ามึงเอามาจากไหนวะนะ อืม เช็ดโหดจัด มาแล้วมาแล้วปืน อุ้ย ต่อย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 หัวคอมมือ มีดาบด้วย อืมจง อืม คิดว่าคนไหนตาย ผมคิดว่าคนนี้ อาจจะแบบเอาดาบเนี่ย เนี่ยดาบคนดาบตรงเนี้ยมาตัดเชือกแล้วก็ตัวนี้ก็จะร่วงไป ว่าตัวนี้ จับอืม โง่ จัด อืมแล้วก็เดินมา ใครตาย นี่ปะเขาหยุดแม่งอย่างนี้เลย เดินไป หันโง่ <laughs> อ่ะ แล้วไปยืนที่ไอ้รถไฟวะ เดินมา อีกคนนึงก็ขี่จักรยานมา เดี๋ยวนะ แบบนี้มันเห็นใน YouTube แบบนี้มึงเห็นใน YouTube นะ โอ้โหจริงด้วยอันนี้อยู่ใน YouTube เลย รถยนต์ รถยนต์รถยนต์รถยนต์ไอ้ผู้หญิงบ้าเงิน ที่จริงนะโบไซเร็วกว่ารถยนต์อีก ดู จื้อจื้อ จื้อ จื้อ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  จื้อจื้อจื้อคืน จื้อจื้อจื้อ หรือคนเดินสุด นั่นไงเออคือตายก่อนเลย อืม เนี่ยมันก็มาอีก ไอ้ผู้หญิงบอกเงิน ไอ้ผู้หญิงบอกเงิน ไป ปืน ปิ้ว ปิ้ว โอ้โหอีกแล้วไม่เข้า อืม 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 เดี๋ยวก่อน อืม คิดว่าคนเตย อันนี้จะแข็งกว่าคนนี้น่าแข็งกว่าคนนี้แน่นอน จริงด้วย <laughs> ได้เข้าตุ้มออกไม่โดน หันให้ดีๆ ตูม ไอ้ โง่เหรออย่าไปสู้เขาอีก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บเจอกันใหม่คลิปหน้า ปี